เดี๋ยวนี้รู้จักอวิชชาหรือยังคะ เดี๋ยวนี้มีอวิชชาหรือเปล่า แค่เนี่ยคำเดียว แค่คำเดียว ต้องคิด
ก็ หลายๆท่านก็ในที่นี้ ก็ ยิ้มแล้วก็บอกว่าดิฉันก็ไม่ได้อยู่ในอวิชชา <laughs> ใช่หรือไม่คะก็ ต้องกราบพระ ท่านอาจารย์ได้โปรด ขยายความ ยกตัวอย่างให้พวกเราได้ฟังสักคำได้ไหมคะเช่นหนึ่งคำเนี่ยเข้าใจทุกคำเป็นอย่างเช่นหนึ่งคำเนี่ยคำนี้เราจะเข้าใจว่าอย่างไรคำของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพื่อเราจะได้ไปต่อได้ขอบพระคุณค่ะ
พูดถึงความจริงนะคะ กำลังเห็นหรือเปล่า แค่นี้ค่ะคำถามยังต้องคิด หรือว่าตอบได้เลยว่ากำลังเห็นหรือเปล่า ค่ะ เงียบ แต่เห็นใช่ไหมคะ แล้วทำไมไม่บอกว่ากำลังเห็นล่ะ กำลังเห็น ยังต้องคิดก็ไม่เป็นไร แต่ว่าไม่รู้ใช่ไหม ว่าเห็นเดี๋ยวนี้เป็นอะไร แค่นี้ค่ะคำถามตรงๆ ให้คิดไตร่ตรอง ไม่ต้องไปศึกษาวิชาอื่นมาทั้งหมดที่จะมาตอบ แต่เป็นการที่ฟังแล้วไตร่ตรองเพื่อเข้าใจ เพื่อรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเคารพ ที่พระองค์ให้เราได้เข้าใจว่าเห็นเดี๋ยวนี้คืออะไร เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้พูดถึงอวิชชาใช่ไหมคะ ตรงกันข้ามกับความรู้ความเข้าใจถูก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้กำลังเห็นไม่รู้ว่าเห็นเป็นอะไร รู้จักอวิชชาหรือยัง ต้องไปหาที่ไหนไหมคะ มีทุกวันไหม เห็นทุกวันไม่รู้เลยว่าเห็นเป็นอะไร เข้าใจว่าเห็นเป็นเรา ได้ยินมีจริง ก็ทุกวันอีก ก็ไม่รู้ว่าได้ยินคืออะไร ไม่รู้อีกภาษาหนึ่งใช้คำว่าอวิชชา ต้องไปหาที่ไหนไหมคะ หรือเริ่มรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงมีอวิชชา เพราะทรงประจักษ์แจ้งความจริงของทุกอย่าง เกินกว่าที่ใครจะคิดเองได้ แม้พระองค์ทรงแสดงแล้วนะคะ ความลึกซึ้งของธรรมะ ก็ลึกซึ้งเพราะเหตุว่าไม่ใช่เพียงพูดถึงเห็น แต่เมื่อตรัสรู้ความจริงของเห็น ทรงแสดงว่าเห็นเดี๋ยวนี้ สามารถที่จะรู้ความจริงถึงที่สุดว่า ถ้าเห็นไม่เกิดไม่มีเห็น ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ที่กำลังเห็น เห็นเกิด แต่ขณะได้ยินต้องไม่มีเห็น แล้วเห็นหายไปไหน เพราะฉะนั้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา แม้แต่คำว่าดับยังต้องคิด ดับหมายความว่าอะไรคะ ไม่กลับมาอีกเลย กลับมาอีกไม่ได้เลย ขณะแรกที่เกิดอยู่ไหน เห็นเมื่อวานนี้อยู่ไหน เห็นเมื่อกี้นี้อยู่ไหน รสอาหารเมื่อกี้นี้อยู่ไหน ทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้หรือเปล่า สัพเพสังขาราอนิจจา สังขาระแต่แม้แต่คำเดียวก็ผ่านไปไม่ได้นะคะ สังขาระหมายความถึงสิ่งที่เกิดเกิดเองไม่ได้ ไม่มีใครสามารถที่จะบันดาลให้สิ่งนั้นเกิดได้เลยทั้งสิ้น เพราะธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ถ้าไม่มีตาเห็นไม่ได้ ถ้าไม่มีสิ่งที่กระทบตา เห็นก็เกิดไม่ได้อีก นี่เป็นเพียงเล็กน้อยไม่กี่คำที่ทรงแสดงความลึกซึ้งของสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ ซึ่งไม่รู้ก็เป็นอวิชชา ไม่ใช่เราไม่ใช่ใคร ความไม่รู้ต้องเป็นความไม่รู้ เพราะฉะนั้นการฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องไตร่ตรอง และต้องมั่นคง และตรงต่อความจริง และเคารพที่จะไม่เปลี่ยนแปลงความจริง ใครเปลี่ยนแปลงให้เห็นเดี๋ยวนี้ไม่ดับไปได้ไหม หมายความว่าไงคะ ไม่ตอบ <laughs> ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ เพราะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เห็นดับแล้ว ไม่ต้องทำอะไร และจึงทำก็ทำไม่ได้ เพราะเหตุว่าดับไปก่อนที่ใครจะทำทั้งสิ้น ที่คิดว่าจะทำให้เห็นดับ นี่คือความจริงที่เป็นความจริงที่เดี๋ยวนี้เองนะคะ เห็นเป็นสิ่งหนึ่งที่มีจริง เกิดดับทุกขณะที่เห็น เห็นในขณะเกิดแล้วไม่ดับไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ขณะอื่นไปดับ ต้องขณะนั้นที่เห็นเกิด เห็นนั้นต่างหาก เห็นนั้นเท่านั้นที่ดับ เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า เคารพไหม ใครคิดจะเปลี่ยนแปลง ใครคิดว่าเห็นเป็นเราเห็น เห็นดับไปแล้วจะเป็นเราได้ยังไง ไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นทุกคำที่ฟังด้วยความเคารพนะคะ เริ่มรู้ว่าแต่ละคำที่ทรงแสดง 45 พรรษาเนี่ยค่ะ ลึกซึ้ง เช่นขณะนี้เห็นเกิดและดับลึกซึ้งไหมคะ?